นิตันหามากล้องสิหันหน้ามาดูกล้อง ไอ้ตี้หันหน้ามาดูกล้องเร็ว เดี๋ยวมาดูปลานี่อุ้ยปลาอะไรนะไหนชี้พ่อดูสิ ไหนชี้พ่อดูสิปลาอยู่ไหน โอ้อยู่ไหนอยู่ไหนพ่อไปดูให้ โอ้ ปลาเยอะไหมเอออย่ามาสิลูกไปดูฝั่งนู้นนะไปดูกับน้องนะไปดูกับน้องไม่เห็นกล้องนะไม่เห็นกล้องนะไปดูกับน้อง
ปลา
โอ้ยอยู่สิเบอร์เริ่มเลยนะ
ไป
มีไหมมีเยอะไหม
วิ่งไอ้คนนี้ไม่ได้เลยนะ มาหาลูกไปเบี้ย
ไปดูนู่นไปดูนู่น
แล้วนี่เล่นไปแล้ว
ปะมานี่นายตันมานี่ตันมานี่นี่ตันมานี่นี่ตัน นี่ตัน
แหม
เอา
ไป
เบิ้งมือก่อนเนี่ยเบิ้งคนไปใส่ปลากันไปไปดูฝั่งนู้นไปไปดูฝั่งนู้นพ่อพาไปดูนู่นไป
กลับไปเลย
ใหญ่อย่าเริ่มนั้นมันมันขึ้น
นี่ตันไหมไปดูกับยาย
เนี่ยมันปักปิดแล้ว
บอกครับที่ไหนที่
นี่มันมาแล้วเนี่ยโอ
เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม
้ย เยอะจังเลย
อืม
มันเคยได้กิน
อ๋อมันเคยได้กินเนาะ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
มันจะได้ยินเสียงเห่ามันจะนั้นรถวะ
นะ
มีเยอะไหมนิวตันปลาน่ะ มีเยอะไหม
ตัวน้อยๆนี่ที่หอมหนัก หนักคือซี่ นี่นับซี่กัน
ได้อีกเนาะ
นี่ดูตั้ง
ที่ด่าคนอย่าดื้อนะ ไม่เป็นท่านะดื้ออ่ะ
ปลากินไหม
ก็มันมันมากันอยู่แล้ว
รถเห็นกล้องมันก็